สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะเอ่อแม่อสมกับบอสโบนะคะ จะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปเอ่อเลี้ยงเนาะ
แม่น
เลี้ยงเอ่อคนที่อยู่เบื้องหลังในการเฮ็ดกระทงหรือนางงามนะคะแล้วเราสิได้เมืองนางงามตัวเป็นๆว่าผู้ใดหรือเป็นผู้ใดมาเมืองตัวจริงหรือสิสวยคือมือประกวดบ่เฮ้ย
แม่นครับ
มื้อนี้เขาจะไปฉลองสายสะพายกับรางวัลกระทงสวยงามนะคะ ของเมียสมอกับของบานฮักโบค่ะ ขอบคุณอ่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวติดตามเมืองพี่น้อง
ผู้เพิ่นมีส่วนร่วมในการจัดงานแล้วก็ผู้เพิ่นเป็นหัวหลักพร้อม
เมนค่ะ จ้า
ในการจัดงานนี้ได้มีงานนี้ขึ้นแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดี มื้อนี้เราก็เลยมาฉลองถึงความสำเร็จของการงานที่พ้นผ่านพ้นไปทั้งคืน
เมนแล้วก็เขาก็มาเลี้ยง thank you น้องๆที่ทำกิจกรรมให้เรา
บู๊ย thank you
เลี้ยง
แม่นพี่น้องนะครับ
เลี้ยงขอบคุณ
แม่นแล้ว
อ่า ขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือเฮาเนาะแล้วขอบคุณมาก ๆเลย เดี๋ยวเฮานัดกันกับน้องๆอยู่อั่นร้าน น้องบอกว่าอยากกินยำเนาะ
ยำกับก๋วยเตี๋ยวเรือว่าซั่น
ยำกับก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แม่ยกกับไปน้ำกัน
อันนี้ก็นางงามคือกันครับพี่น้อง
อืม นั่นง่าย
ผู้ใดรางวัลหลายที่สุดมื้อนั้น
แมนนะคะ เดี๋ยวพ่อกันค่ะ ไปกินน้ำกันพี่น้อง แล้วก็เชิญพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ปาปาปาพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับ
นะจ๊ะ สวัสดีค่ะไปเร็วๆโบไปหิวไปยกฟอ
ป๊าดพี่น้องเอี่ยมอิ่มแอแล่เอี่ยมแอแล่มื้อนี้พาพานางงามนางกระทง มา อั่น กินข้าวหลังจากที่แล้วการแล้วงานครับพี่น้อง
ค่ะมาเรียกเอ่อคนที่อยู่เบื้องหลัง
คนที่อยู่เบื้องหลัง
จากมือนี้
เบื้องหน้าพร้อมเบื้องหลังพร้อม
ค่ะขอบคุณบ้านฮักโบวัชระ
ครับ
กับเอ่อสำนักงานเพชรบึงกุย
บู๊
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณกองเชียร์นางงามบ้านฮัก
แม่น
บ้านฮักของโบวัชระแล้วก็
แม่นครับผม
ขอบคุณอ่าทีมงานเฮ็ดกระทงเมอสมขอบคุณพี่เลี้ยงนางงาม
แม่น
ขอบคุณครูปอนี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่แม่งาน
กำลังนั่งซดก๋วยเตี๋ยวมุมไม้มุมไม้
เออผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็อ่าผู้แรงงานซอยเมอสมเนาะค่ะก็เลยเลี้ยงเตี๋ยวเพิ่นผู้ละเครื่องถ้วย
อ้าว
แล้วอีกครึ่งหนึ่งให้เราออกเอา
โอ้ งบเบิดติเลามาช้าติ
จ้านะคะแล้วก็ขอบ
ต้อง ต้องนั่นดิต้องต้องต้องขอบคุณที่ซื้อบัตร
เออขอบคุณซื้อบัตรได้ลูก
ซอยให้ได้ลูกโป่งให้ได้เข้ารอบ
แม่นขอบคุณลูกโป่งพร้อมที่มอบให้กับนางงามแล้วกัน คัน คันซั้นก็งานก็สำเร็จบ่ได้
ค่ะขอบคุณพี่นกจากไต้หวัน
แต่ว่าอั่น พี่น้องก็สิก็สิบ่ทันได้งงงงอยู่ว่าผู้ใดเป็นนางงามมื้อคืนนี้แม่นผู้ใดแหน่ซั้นเดะ
หอมหอมเดินไปหอมใส่สายสะพาน
ต้องเอาแนวมาคล้องกันติจั่งซี้คือป๊าด
เออ นั่นดี สายสะพาย
พี่น้องนี่อันนี้นางงามบ้านโบ้นะครับนี่
เออ
รองอันดับสองพะนะ
พายนี่ไม่น้องพายนี่ไม่น้อง
ใส่ใส่เข้าไปเลยใส่
สายสะพายการันตี
มื้อนี้มาสลองสายสะพาย
สลองสายสะพายพี่น้อง
กับสลองรางวัลชนะเลิศกระทง
เออ
นางงามพร้อมนี่นางงาม
อันนี้ก็นางงามนี่
อันนี้ก็นางงามมือกันนี่
เพิ่นได้หลายรางวัลอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอามาบ่ไหวรถรถรถบัสหนึ่งผุนรางวัลเรา
ได้หลายโหดได้หลายโหด
เพียนางงามใส่หอดสายสะพายมากินนั่นมากินยำ
ขอบคุณ
เออเพชรเพชรบึงกุย
เอาอาเขียวๆกับนางงามติ
คนใจเพชรบึงกุยค่ะ
คนใจเพชรบึงกุยด้วยน่ะนะ
เบอร์สองมือนั่นได้เลย
ปาดลงเวทีมาพี่น้อง อาจจะจื้อบ่ค่อยได้นะครับ
ยืนยืนในมึงมึงหุ่นนางงามเขาโหลดแบบว่าได้ใส่ร่องเท้าคนเห็นบ่
เอาใส่อยู่
แบบว่าจะใส่ส่วนสูง
เพียพี่น้อง
เออเดี๋ยวเดินสายเดี๋ยวเดินสาย
ใส่หยัง
สายไฟ
สายไฟเดินสายไฟ
ออกงานเท่ากับพร้อมเดินสายไฟพร้อมนะนางงามเราเพราะว่าเพิ่นสูงก็เลยได้เดินสายไฟ
เรากับมื้อนี้ก็เลยได้มาเอ่อเลี้ยงเอ่อความสำเร็จของทีมงานเฮา
แม่นทีมจัดงานผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
อ่าขอบคุณน้อง น้องน้องน้องอาร์มน้องยกน้องน้ำหอม น้องซอน น้องเล่โอ้แม่เล่
น้องก็ได้
น้องเตาน้องแอนนะครับพี่ปอพี่ก้าน้องสมอมือนี้ก็เลยมาเลี้ยงพวกเอ่อทีมงานเบื้องหลัง
แม่นแล้วนะครับ
นะคะขอบคุณมากๆ
เอาอันนี้ อันนี้คือเขียนไว้กองกฐินก็มีติมื้อนี้
กองกฐินมือนี่ตั้งกองกฐินตั้งต้นผ้าป่าไว้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักโบวัชระบ้านฮักทุกบ้านฮัก
แต่ละหลังทุก ๆบ้านฮักเลย แม่น
เพิ่นตั้งต้นผ้าป่าไว้ขอเรียนเชิญพี่น้องเนาะค่ะผู้มีใจศรัทธาจะร่วมทำบุญ บุญกฐินสามัคคีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งต้นผ้าป่าไว้สามหมื่นบาท แล้วก็
แม่น
เอ่อสายของเอ่อพี่อำนาจกับพี่ลำพันธ์อีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หอดวัดบ้านห้องกี่แม่
แล้วก็ทีมของบ้านฮักโบวัชระอีก แล้วก็บ้านฮักปันปันอีกปุกลูกอีกเคมอีกโอ้ยหลายคนพี่น้องจะไม่ได้เอ่ยซื้อ
ไว้สี่วัดพู้นล่ะวะเพิ่นว่า
สี่วัดวัดบ้านแพงหนองเหนือ
ในตำบลแพงนี่ติหรือหรือว่าเฉพาะตำเขตตำบลบ้านแพงอืม
ใช่แล้วก็ วัดโนนอ้อมแก้วใช่แล้วก็วัดเอ่อหมู่สิบสี่นี่ แล้วก็วัดเอ่อชัยมงคลสี่วัดมืออื่นมวลแน่นอนในการแห่
เออ แม่น
กฐิน หรือจังใดก็ล่องมึง
มื้อนี้คือว่าสิไป
มือนี่สิไปเมืองสุด
ป๊าดแห่กฐินมีเบิ่งสุดพร้อมติเดะนี่
จ้า
บ่ธรรมดา
ขอบคุณมากขอบคุณกิจกรรมดีๆจากพี่นุชไต้หวัน
ขอบคุณอันนี้อันนี้
เพื่อนสาวจากต่างแดน
แม่นแล้ว
แล้วก็พี่สาวจากเยอรมัน แล้วก็พี่รัตนาจากเยอรมันขอบคุณ
ถือว่าเป็น รอบว่างหั้นก็เป็นทีมผู้เพิ่นนั่นสนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ค่ะ แล้วล่อเมืองอีกค่ะจะไม่มีกิจกรรมอะไรอีกมากมาย
แม่นเพื่อเพิ่นอยากอยากอยากให้น้องน้องอะเรามีส่วนร่วมนำกันพร้อม แล้วก็เพิ่นเพิ่นมอบกำลังใจให้น้องน้องแดนเซอร์เราพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับพี่โนตไต้หวันผู้ใหญ่ใจดีเรานะครับมื้อนี้เลี้ยงน้องน้องได้กินได้อิ่มพร้อม อิ่มคัก อิ่มคัก อัน อันจนบ่วางสายสะพายเด้อนางงามข้อยคักบ่สมได้ตำแหน่งบ่บ้านอื่นเขาเจ้าเอาขึ้นหิ้งไปแล้วบ้านฮักข้อยยังใส่อ้อมบ้านแพงอยู่
สิแห่เด้แห่พร้อมกฐินเลยมื้ออื่น
พื้นแฮ
อันใดกองกฐินอันใดนางงามแยกบ่ออก
เหลื่อมใส่กันบัดนี้นางงามกับกองกฐินแห่นำกันมื้ออื่นพี่น้องมาเบิ่งนะครับป๊าดเจ้าก็ว่าไปเนาะสิแห่นางงามใส่กฐินจั่งใด
จักแล้วอันนี้
ยามทอดสิทอดนำกันบ่บัดนี้
ทอดหมดแล้วนางงามต้องกินแป้งก็นั่งทอดคือเกิน
ได้แต่ปลายมัน เงินน่ะมีแต่ปลายติให้เพิ่นน่ะ
เกินนี่เท่า
ผมบ่ได้ถือเงินลงมาเดะ
ตุนมีบ่
บ่บ่มีเศษบ่มีปลายมันสิขึ้นรถจั่งเอา
อืมเฮ็ดจังไดล่ะ
1680
นี่เขาได้รางวัลกระทงสวยงามรางวัลที่หนึ่งนะคะในมาบ่ได้เอาไว้ผู้เดียวบ่ได้กินผู้เดียว
สามพันบาท
หลังจากหักอุปกรณ์แล้วแล้ว หลังจากหักอุปกรณ์คาแห้งคาหยังแล้วแล้วเลี้ยง
เพราะว่าน้องๆเพิ่นก็มีส่วนร่วมทุกคนเนาะแล่นหาของให้มื้อนั้นก็ได้อิหยัง
เขาดา
ไผล่ะ เขาด่าว่าจั่งใด
เขาดาก
อ๋อติได้ยินว่าเขาด่า
อาเม
โอ้ย
อิหยังอืม
โง่แบบ
ส่งจมเนาะ
ว่ากล้ามั่วใส่กล่อง
เอาเพิ่นมีช่องเพิ่นว่าสิเพิ่นเว้าบ่ได้เด้อเพิ่นมีช่องเด้อเดี๋ยวคนที่เซาติดตาม <laughs> มื้อหนึ่งเพิ่นมาฝากช่องอยู่ เอาเพิ่นสิเอาบ่เงินน่ะ
เอาไปสามารถป้าไป
เอาติ
เมียนผ้าเข่านะจ้า
<laughs> คือเมี้ยนดูแต่ว่าเขานี่ป๊าดอิ่มกันคักพี่น้อง อันนี้ อันนี้คือครึ่งหนึ่งเดะนี่ครึ่งหนึ่งเอาไปเอาไปเก็บแล้วบ่แม่นติ
เก็บแล้ว
ครึ่งหนึ่งเคลียร์ไปเก็บแล้วว่าเป็นงานนั่น เอา เอาคือไปด่าแม่ค้าจั่งซั้น
ไม่ยืนแน่ๆนะว่าจะสวย
เอา
เอาตรงโป๊กคือ
อุ้ย
ไม่กล้าประตูโป
อุ้ย วิ่นอีกแล้ว
เออ
คีเวิร์ด แม่ปอใส
ผู้ใดสิตอบ
ไปตอบ
หอม
สั้นสั้น
หอมตอบ
ยายหอม
หอมยังเป๊ะ
คีเวิร์ด แม่ปอใส
คือก็คือชอบปีนนะคะ
อะไรอีก
ความสงสัยก็คือ
เอาห่ออยู่ป่ะนี่นี่ไปได้ห่อบ่
ไม่ได้เนี่ย
เสียดายบ่เอาบ่
ด่าแม่ค้าแล้ว
เห็นบอกว่าได้ขาดครับอยู่กับวิ่งเลยค่ะน่ะ
<laughs>
กกระโดดมันอิ่มแล้วเนาะ
มันก็สดเก็บเก็บเงินแล้ว
แม่ฮะมันโกงมาอีกเพียงไหน
โอ้ยภูมิใจอยู่เด้อนี่เนาะ
เนี่ย ราชนะเลิศกระทงสายกระทงสวยงาม
อืม
รางวัลก็เขียนรางวัลก็เขียนบ่ถูกแหมมันจะได้อยู่บ่รางวัล
กับวันก็คือกันนั่นแหละ
ภูมิใจเลยเนาะใจของหนูหนูยังเก็บไว้
วันมันรอลิงเด้
เอาล่อลิงอันนี้งานกับเธอจังวันนอนหนู
อ๋อให้นำบ่รอจุฬาเนาะ
ของหนูก็ยังเก็บไว้อยู่หนูก็ภูมิใจ
เสียงหยังเนาะ หยุดได้บ่หยุดก่อน
เอาหาเสียง
ไปผู้ใดจะเป็นประตูน้ำน้ำไปย่ายกเข้า เอาย่ายกไปโปรดก่อน
เพิ่นคือต่อส่ายหน้าแบบว่าเพิ่นแต่บ่อยากไปแท้
เอาแม่ยกไปโปรด ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
กลับมาแล้วค่ะแม่
มื้อนี้เนาะ
เอาในใจที่พอออกซอยฉันพวกเรายี่สิบปี
เขาคิดหนีบัด
หลังไม่เดี๋ยวอุ่นให้พุละบาทสองบาท
ขอบคุณแม่ปอจ้าจ้าจ้า
พี่ก้าไปใส่ต้อพี่ปอไปใส่ต้อน่ะพอดีไปสำนักงานคุณล่ะ
ป๊าดเด็กแก๊งเด็กแว้นมาแก๊งซิ่งรถบัดนี้
ลูกๆใบตองสด แม่หยกใบตองเน่า
แก๊งใบตองสด แต่แต่มื้องานเจ้าอาบน้ำไปป๊าดถ้าเราไปซื้อของกันพี่น้องจะเข้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เอาลำลาไปก่อนเดี๋ยว อันมื้อแรงพอกันนะครับ ตั้งต้นกฐิน คลิปหนาไลฟ์สดหนาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเลี่ยมไล่ไปก่อนคลิปนี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม